สวัสดีวันจันทร์ครับ
เป้วงไม้ควงกรสิภูตาจัดงานฉลองสมรสหลังจดทะเบียนที่ลอนดอนไปเมื่อต้นปี โบเวนด้าป่วยติดเชื้อไวรัสในกระเพาะอาหาร แย้มสิ้นปีนี้ลูกสาวน้องมะลิเตรียมปล่อยซิงเกิลเพลงครั้งแรกในชีวิต ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily นะครับอูเอมมาแล้วนะฮะดูข่าวบันเทิงกันในยามเช้ากันดีกว่านะครับไปกันที่คู่แรกข่าวน่ายินดีนะฮะของเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคุณเป้วงไม้หรือว่าพี่เป้บดินทร์แล้วก็เจ้าสาวของเรานะฮะน้องกรศิภูตานั่นเองนะครับก็เพิ่งจะจัดงานฉลองมงคลสมรสกันไปนะฮะบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นจริงๆนะฮะนี่เจ้าสาวเขาสวยมากส่วนเจ้าบ่าวเนี่ยนะฮะเขาก็ก่อนหน้านี้เพิ่งจะไปขึ้นชกบนเวที
ค่ะ
10 Fight 10 มา แต่ว่าก็เป็นการชกแบบรักษาหน้านึกออกไหมคืออาจจะต้องใช้
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
footwork เยอะนิดนึงส่วนเพชรนี่ก็โอ้แยงตาใช้ได้เลยนะครับ
โอ้มันวิบวับอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ถูกต้องทั้งคู่บอกว่ายังไม่หายตื่นเต้นเลยเพราะว่ามีการร่วมกันแต่งเพลงด้วยชื่อว่าคนที่โชคดีก็ใช้เรื่องราวของชีวิตคู่เนี่ยแหละมาแต่งนะฮะแล้วก็ใช้เป็นเพลงธีมงานแต่งด้วยโดยเจ้าสาวบอกว่าเขาเชื่อใจแล้วก็เชื่อมั่นในสามีมากๆถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่เริ่มคบกันเปิดตัวมีข่าวว่าอุ้ยผู้ชายเจ้าชู้อย่างนั้นอย่างนี้นะฮะคือเขาก็บอกว่าก็ไม่เคยมีเรื่องให้ปวดหัวเลยเรื่องทายาทเนี่ยทั้งคู่บอกว่าพร้อมเปิดอู่ทันทีนะฮะอยากจะให้มีลูกทันปีหน้าไงเนื่องจากว่าเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างเชื่อเรื่องเคล็ดเรื่องฤกษ์งามยามดีนะฮะถ้าไม่มีในปีหน้าอาจจะต้องรอไปอีก2ปีเลยทีเดียวส่วนเรื่องฮันนีมูนเล็งเอาไว้ว่าน่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ก็อังกฤษนะฮะแต่ว่าก็คงจะต้องรอสถานการณ์โควิด
ค่ะ ลอนดอนเหรอ
-19 ให้มันดีขึ้นกว่านี้ก่อน
ค่ะ
อันแรกคือมันคือเวลาที่พอเหมาะพอควรของเราแล้ว ผมรู้สึกผมใช้ชีวิต แบบสุดโต่งสุดขอบมาตลอดชีวิตเลย แล้วก็ตอนนี้มันถึงเวลาที่ ควรจะต้องข้ามผ่านจากเฟสของการเป็นวัยรุ่นเป็นคนทำงาน ตอนนี้มันควรจะต้องอยู่ในครอบครัวได้แล้ว อยู่ในเฟสของครอบครัวได้แล้ว
ขอบคุณในความเสมอต้นเสมอปลายของพี่เป้ค่ะ ดียังไงตั้งแต่วันแรกก็ จนถึงวันนี้คือ จริงๆดีมากกว่าเดิมด้วยซ้ำเขาพยายามจะทำทุกวันให้เป็นวันพิเศษ เราไม่ได้มานั่งนับวันครบรอบวันเกิดวันอะไรแต่คือเขาพยายามจะหาอะไรเติมให้ก่อนตลอดเวลาให้ทุกวันมันมีสิ่งที่น่าสนใจสิ่งที่น่าตื่นเต้นไปด้วยกันอะไรแบบนี้ค่ะ
เรียกว่ามีบ้านให้อยู่มีรถให้ขับโทรศัพท์ให้เช็คครับ
โอ้ทั้งสวยทั้งหล่อเลยนะ ดูแล้วเหมาะสมกัน แล้วพี่เป้เขาดูแบบนิ่งขึ้นด้วยอาจจะอย่างที่บอกแหละ
ไม่แต่จริงๆอ่ะอย่าเพิ่งไปเอาอดีตเขามาตัดสินอนาคตเขาสิเพราะฉะนั้นเนี่ย
พูดถึงตัวเองหรือเปล่าคุณอู
เราต้องออกตัวแทนเราเคยโดนตราหน้ามาก่อนว่าเราคือผู้ชายเจ้าชู้ไง
ค่ะ แต่จริงๆเราก็
เราก็เจ้าชู้แหละแต่เราเลิกแล้วมันเลิกกันได้ของแบบนี้จะให้ใครมานั่งสั่งว่าเฮ้ยต้องเลิกไม่ได้ต้องคิดด้วยตัวเองนะฮะสุดท้ายนี้ก็
ค่ะ ไงก็รอแสดงความยินดีกับเบบีของทั้งคู่ด้วยนะคะน่าจะมาในปีหน้านั่นแหละไปต่อที่คู่แม่ลูกดีกว่านะคะคุณโบแวนด้าแล้วก็น้องมะลินั่นเองก็นานๆทีจะเห็นทั้งสองคนเนี่ยออกมารับอีเวนต์
ใช่ ครับ ฮะ คือหลังๆเนี่ยหายไปพักให่ญ่ๆเลย
ใช ค่ะล่าสุดนะคะก็มาเปิดเผยให้เราถึงอาการป่วยซึ่งพอฟังแล้วก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าในช่วงคืนวันลอยกระทงเนี่ยก็อดพาลูกสาวออกไปลอยกระทงด้วยนะคะเพราะดันป่วยเขาบอกว่าเป็นการติดเชื้อไวรัสในกระเพาะอาหารค่ะจนต้องโดนนอนโรงพยาบาลถึง2คืนนะคะด้านลูกสาวก็เห็นว่าแอบนอยเลยที่ไม่สามารถไปนอนเฝ้าคุณ
ครับ
คุณแม่คะ
แม่ได้นะคะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เวลาป่วยก็จะไปหาคุณแม่ได้
ตอนที่หนูไม่สบายคุณแม่ เยี่ยมมาหาหนู
นี่ดูสิ โอ
และตอน้ที่แม่ไม่สบายแล้ว
นอกจากนี้นะคะแม่โบยังแอบเสียดายด้วยที่ไม่ได้ไปดูน้องมะลิสอบเต้นแจ๊สแล้วก็ฮิปฮอปเลื่อนระดับนั่นเองนะคะแย้มว่าถ้าสิ้นปีนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยทางน้องมะลิเนี่ยจะมีซิงเกิลแรก
หนูก็มา เยี่ยมคุณแม่
ว้าว
จะไปเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วนะคะจะมีซิงเกิลแรกของตัวเองโดยมีพี่เวไทเทเนียมแล้วก็นานาไรบีนาเป็นผู้แต่งเพลงให้ค่ะ
ก็เป็นติดเชื้อในไวรัสในกระเพาะอาหารแค่นั้นละค่ะ แล้วก็ไปนอนอยู่ประมาณ2 คืน แต่ว่าเวลาไปนอนเนี่ยโบจะนอนคนเดียว เขาก็มีความรู้สึกว่า เวลาเขาป่วยอะเราไปเฝ้าเขา แต่เวลาเราป่วยทำไมเขาถึงเฝ้าเราไม่ได้ เดี๋ยวสิ้นปีนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะมีซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองนะคะ ก็ใช่ขอบคุณคุณพ่อเว และคุณแม่นานาที่แต่งให้นะคะ แต่งเพลงนี้ให้แล้วก็มาในแนวแบบเท่ๆฮิปฮอปฮิปฮอปหน่อยๆ แล้วทีนี้แต่งเพลงออกมาเราก็เลยแบบ อีแม่ก็แบบว่า อ่ะไหนๆเพลงมาแบบดีขนาดนี้แล้วก็ทำ music ซะเลย ก็จะเป็นเอาลงทุนเองหมดเลยค่ะ
ลงทุนเองหมดเลยนะคะกับซิงเกิลแรกในชีวิตของน้องมะลิยังไงต้องรอติดตามมาแบบสายฮิปฮอปเท่ๆแน่นอน
อ่ะยังไงรอฟัง ครับผมก็ดูโปรดิวเซอร์เขาสิคนแต่งนะเลย
คุณเวไทเทเนียม
โอ้นี่มันฮิปฮอปแถวหน้าของเมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้นรอฟังกันได้เลยอ่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่หนังของเธอเขาจะเข้าเร็วๆนี้แล้วนะฮะสำหรับเบลล่ารานีนั่นเองอีเรียมซิงใช่ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการเลื่อนฉายกันเกิดขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าคราวนี้มาพูดถึงประเด็นอดกระทบไหล่ลีมินโฮ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ คือโฆษณาตัวนี้เราได้เห็นแล้วแหละได้เห็นผ่านตากันไปแล้วแต่จริงๆเห็นว่าเบลล่าเขาจะได้ไปถ่ายคู่เลยใช่ไหมถ้าไม่ติดโควิดเนี่ย
ฮะ เบลล่าบอก เสียดายมากเลยค่ะ
นี่เสียงเบลล่าเหรอ
ใช่ <laughs> แซวเพื่อนนะฮะก็คือเนี่ยนางบอกว่าเสียดายเหมือนกันแต่ว่าด้วยสถานการณ์ของโควิด -19 เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องมีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยไงเพราะฉะนั้นก็เลยเปลี่ยนเป็นการถ่ายแบบไลฟ์นั่นเองนะฮะเพราะว่าปกติต้องมาถ่ายแบบเจอตัวกันอะมายืนข้างๆกันเลยนะฮะอ่ะเสียดายแค่ไหนฟังเสียงเบลล่าซะหน่อยฮะ
มาเจอกันค่ะ
ก็คือความจริงจะต้องได้เจอกันค่ะ แต่ว่าติดปัญหาเรื่องของโควิดเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าคือตอนถ่ายทำเนี่ยก็มีการไลฟ์ตลอดเวลาผ่าน แล้วก็ให้ผู้กำกับประมาณ 6 ประเทศนะคะ
ค่ะ
กำกับพร้อมกันดูพร้อมกัน ก็คือเหมือนเขาเซตฉากอะไรทุกอย่างอะให้เหมือนที่เกาหลีทั้งหมดเลยก็คืออีมินโฮถ่ายก่อนแล้วเราก็คือเหมือนเซตฉากเซตอะไรคือตาม
เออ เออ
production เกาหลีอะค่ะ
เอออันนี้เห็นเสียดายไหมเพราะว่ามันจริงๆมันน่าจะมีโอกาสได้เจอกันได้กระทบไหล่กันอะไรเงี้ย
ก็เสียดายค่ะ แต่ก็ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า
เออ เออ
ค่ะ ก็เป็นมิติใหม่ค่ะ เหมือนแบบเป็น new normal อะค่ะ ก็แปลกดีแต่ก็โอเคนะคะ แล้วก็งานก็ออกมา flow ค่ะ
นี่ขนาดไม่ได้เจอตัวจริงในโฆษณายังดูดีเลยนะยังเหมือนอยู่ด้วยกันเลยเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเขาแบบช่วยมาก
ครับ แต่ ใช่ก็เป็นแบบ new normal กันไป แต่นี่ถือว่าเป็นไม่กี่ครั้งนะที่แบบเธอออกอีเวนต์แล้วจะไม่ถูกถามถึงเรื่อง
ๆถูกต้องค่ะ เรื่องพี่เวียเหรอ
พี่เวีย <laughs> นะปกติจะมีประเด็นพี่เวียเข้ามาแจมด้วยตลอด
อ่ะไปกันต่อสำหรับพี่ปุ๊อัญชลีนะคะร็อกเกอร์สาวคนนี้เลยแถวหน้าของประเทศไทยนะคะเห็นบอกว่าตอนนี้เขาฟิตมาก
นะครับ เหรอ
ดูสิดูท่าสินี
โอ้โหโอ้โห
่
จะขึ้น 10 Fight 10 หรือเปล่าครับเนี่ย
เรียกว่าความเก่าไม่มีตกเลยนะคะเผยว่าตอนนี้ฟิตมากเพราะว่าเป็นคนชื่นชอบออกกำลังกายด้วย
ครับ
โดยเฉพาะกีฬาชกมวยค่ะพี่ปุ๊บอกว่าสนใจมาตั้งแต่เด็กซึ่งล่าสุดเอ็มก็ได้เห็นเหมือนกันพี่ปุ๊เนี่ยมีโอกาสได้ไปให้กำลังใจนะคะคุณเชียร์ที่คำพรแล้วก็คุณเจี๊ยบละละนาที่เขาต่อยรายการหนึ่งนั่นเองหลังจากที่เขาบอกว่าเห็นมวยหญิงชกกันเนี่ยโห
นี่ไง ครับ ไฟมันติด
ไฟมันมาเหมือนกันนะอยากมีโอกาสลองขึ้นสังเวียนบ้างเมื่อกี้เราเลยไปหาดูว่าเอ๊ะพี่ปุ๊เขาดูฟิตขนาดนี้อายุเขาเท่าไหร่คุณรู้ไหมคุณหนู
เอาแล้ว 64ครับ แล้วคู่ชกที่พี่ปุ๊บอกว่าถ้ามีโอกาสขอเจอใครครับน้องเอ็ม
64 เจอนี่คนนี้เลย
บอสเราเอง
บอสของพวกเรานะคะพี่เปิ้ลหัตถยานั่นเองก็บอกว่าสมศักดิ์ศรีแน่นอน
ครับ อืม
คือชอบน้องทั้งคู่ใช่ไหมครับก็เลยบอกเดี๋ยวโอเคพี่ว่างพี่จะไปเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเชียร์น้องให้กำลังใจน้องก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วก็เพื่อนพี่ก็สนิทกับคุณแม่เขาด้วย ก็เลยต้องไปเชียร์น้องเชียร์โดยอัตโนมัตินะแต่ใจก็เชียร์น้องเจี๊ยบเหมือนกันคือไม่อยากให้ใครเจ็บอ่ะสวยทั้งคู่อ่ะไม่อยากให้มีบาดแผลชอบมันย้อนตัวเองว่าถ้าเราอ่อนกว่านี้สัก30 ปีเราคงได้ต่อยแน่เลยเนี่ย เราป่านนี้เราคงยังฟุตว่าอย่างเงี้ยพี่ชวนพี่เปิ้ลอยู่เนี่ยพี่เปิ้ล
เขาจับคู่เรียบร้อยแล้วพี่เปิ้ล
ไม่พี่เปิ้ลเขาบอกว่าเขาเคยติดต่อมาแต่ เขาไม่เอาเกิน40น้ำหนักก็ไม่ถึง ทั้งคู่เลยพี่น้ำหนักยังไม่ถึง50กันเลยอายุเกินไปไหนถึงไหนแล้วแต่น้ำหนักได้เท่านี้
ถ้าเป็นคู่กันนี่คือมวยหยุดโลกเลยนะครับ
พี่ก็คิดอย่างนั้น
โอ้โห ถ้าเป็นคู่ที่เจอกันจริงๆอ่ะก็อาจจะเป็นมวยที่แบบต่อยกันแบบ เบาๆหน่อยไหม
โอ้ยแต่รุ่นนี้ต้องระวังนะ
รุ่นนี้ต้องระวัง
อะไรหาเปลี่ยนยากจริงๆแต่ถือว่าโชคดีที่รายการเขามีแบบว่าเกณฑ์อายุไงคือ
ใช่ แต่ว่าทั้งคู่คือ 64 แล้วพี่เปิ้ลน่ะคือ 57 ทั้งคู่คือยังดูแบบฟิตมากๆเลย
57 เออ
ถ้ามีจริงๆ
ใช่
พวกเราทั้งสองคนต้องไปนั่งติดขอบไปนะพี่อู๋
ครับผมไปเชียร์เหมือนกันนะฮะน่าดูน่าดูนะครับแต่ว่าก็สำหรับคู่ของคุณเชียร์คุณเจี๊ยบเนี่ยเขาก็ต่อยออกมาเสมอกัน
<laughs> ไปเชียร์ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ถือว่าเป็นการเซตมาตรฐานของมวยหญิงในประเทศที่มันมากๆจริงๆนะครับโอเควันนี้ครบถ้วนนะสำหรับข่าวบันเทิงของเรานะฮะจบรายการอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับกับบางกอกจะบอกให้ด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ วันนี้เอ็มและอูลาไปก่อนนะคะ สวัสดี เจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมค่ะ
ครับสวัสดีครับ